สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กา มาพบมาพ้อกับผมคือเก่านะครับทิดหนวด ทิดหนวดพาพี่พาน้องมากินนี่ครับมื้อนี้พี่น้องเป็นหน่อไม้ฝีมือมาดามเนาะครับเนาะ เอ่อสิใส่ ผักขานำพี่น้องเห็ดหอมครับแล้วก็สิมีลูกโดด แกงบ้านๆเฮานี่แหละพี่น้อง นี่ก็สิเป็นบักเขือพวงครับหรือบักแข้งบ้านเฮา อันนี้บักเขือเปราะ ที่เด็ด สตอพี่น้อง สตอสตออันนี้ปอกเป็นเม็ดแล้วครับ ทางนี้เครื่องกับก็จะเป็นเอ่อ กากหมูครับพี่น้อง ผัก อันนี้กระเด็ดคือกันพี่น้อง ยอดสะเดาโตไฟครับพี่น้อง สำหรับท่านใด ผู้ใดที่เข้ามาแล้วเนาะครับเนาะบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี หรือว่าบ่แม่นหรือว่าสิเป็นคนผ่านไปผ่านมาฝากพี่น้องซอยกดติดตามทางด้านขวาของ ขวามือของพี่น้องให้นำเด้อครับคำว่าติดตามและกดกระดิ่งไว้นำ โอเคครับพี่น้องมาซิมเบิ่ง ว่าฝีมือมาดามสิแซ่บบ่ คำแรกให้พี่ให้น้องคือเก่ามาเด้อพี่น้องเด้อสดห่อนๆยามบ่ายๆ บรรยากาศห่อนๆใส่เห็ดหอมนำพี่น้อง ให้พี่ให้น้องคือเก่าล่ะครับ จุดจวด อืม เด็กการอยู่ตัวล่ะ ฝีมือมาดาม อืม มาครับพี่น้อง เงาได้บัดเนี่ย ข้าวเหนียว ห่อนห่อนคือเก่าพี่น้อง อืม เนื้อสะเดาก็หวานดีแท้ เหงื่อเดินเนี่ยเด้อพี่น้อง กินของฮ้อน กับบรรยากาศฮ้อนๆ คักปานหยัง ลงไฮ่ลงนากันแล้วบ่พี่น้องทางบ้าน เห็ดหอมพี่น้อง อืม เด็กการ อากาศร้อนๆ สดแกงหน่อไม้ร้อนๆพี่น้องเอ้ย สดมาด้วยพี่น้อง ของแซ่บ อืม ฮ้อน อืม โอ้ยยุ่งเหยิงเบิดเลยพี่น้องเอ้ยหัวฮ้อนแห้ง อืม แซ่บ แต่ทรมานในจักหน่อย ฮ้อนพี่น้อง
หน่อไม้ต้องกินร้อนๆ อากาศเย็นกินไม่อร่อย
ซ้ำอาบน้ำพี่น้องเอ้ยเหือ อืม แซ่บมันก็แซ่บอยู่ดอก
ไม่ได้ขุดเองเลยนะหน่อไม้
อืมถึงลูกโดด ลูกโดดแล้วลูกโดดแล้ว เอาเนาะพี่น้องเนาะ ข้ามปิดดาก ให้พี่ให้น้อง เห็ดหอมสักสองดอก อืมพี่น้องเหือ อืม อืมขออนุญาตพี่น้อง โอ้ย ห่างคักหัวยุ่งเหยิงไปเดี๋ยวพี่น้อง เอาเนาะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับผม เป็นเมนูอาหารบ้านๆเนาะครับเนาะแกงหน่อไม้ ใส่เห็ดหอมฝีมือมาดามครับผม เป็นอาหารอีสานบ้านๆเฮา ที่ทางอีสานเพิ่นนิยมกินกันเกือบทุกมื้อก็ว่าได้ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องซอยกดไลค์ซอยกดแชร์ กดติดตามให้ทิดหนวดนำเด้อครับผม ที่สำคัญ กดกระดิ่งไว้นำครับผมสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของทิดหนวดกับมาดามเนาะครับเนาะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ทิดหนวดขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อครับเด้อ โอ้ย <coughs> ขอให้พี่น้องสู้คู่สู้คน พ้นโรคพ้นภัยห่างไกลสิ่งอันตรายคือเก่าครับ
อยากเข้ากล้องเขาอีกนะมึง
สวัสดีครับเบิ่งแน่ลูกน้องมาเลย